ทุกคนครับ ถ้าผมจะถามว่าใครเห็นณเดชน์อยู่ใน BTS วันนั้นบ้าง ผมว่า 99% คงตอบว่าเห็นครับ เห็นค่ะ แต่ถ้าถามว่าใครเห็นญาญ่าอยู่ด้วย เงียบ เงียบกริบ นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของดราม่าน่ารัก ระดับเบาๆ แต่ว่าเจ็บนิดหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nadech Stardust นะครับ วันนี้เรามีเรื่องขำๆเบาสมองสั้นๆ ของณเดชน์ญาญ่ามาเล่าให้ฟังครับ ใช่ครับ วันที่ณเดชน์ไปงานเปิดตัวสินค้า หรือว่าอีเวนต์อะไรเนี่ยที่เป็นไวรัล ทุกคนเนี่ยจะพูดถึงแต่ณเดชน์อยู่ทุกที่ พี่แบร์อยู่ทุกที่ ณเดชน์สุภาพมาก หรือว่าแม้แต่พี่แบร์ขอถ่ายรูปให้แฟนคลับด้วยตัวเอง แต่ว่าไม่มีใครสังเกตเลยว่าญาญ่าเนี่ยบางครั้งก็แอบอยู่ด้วยเกือบทุกงานนะผม หลายคนพูดว่าณเดชน์อยู่ทุกที่ แต่มีใครรู้บ้างว่าในทุกที่นั้นญาญ่าบางครั้งก็อยู่ด้วยนะผม แต่ว่าไม่มีใครสังเกตนางเท่าไหร่นะครับ อันนี้โลกแคบนิดนึงนะครับผม ภาพ BTS ที่คุณเห็นเนี่ยเป็นภาพที่ณเดชน์ญาญ่าพวกนางเนี่ยกำลังจะไปดินเนอร์ในวันวาเลนไทน์นะครับ แล้วเพื่อนผมเนี่ยคือเพื่อนผมจริงๆเลยนะ เขาเจอณเดชน์พอดีใน BTS แล้วแกก็โพสต์ลงเฟซ ผมถามนะครับว่า เอ้าเฮ้ยไม่เห็นญาญ่าเหรอ เขาบอกว่าไม่เห็นนะ ผมถามเพื่อนต่อนะครับว่า ส่องณเดชน์ถึงตอนไหนเนี่ย เพื่อนผมตอบว่าส่องณเดชน์ไปจนถึงเขาขึ้นรถไฟฟ้าเลย แต่ที่ฮาคือในข่าวที่ออกเนี่ย ณเดชน์ก็ยืนอยู่ข้างญาญ่าแท้ๆนะผม แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตว่านาดา เอ้ย เพื่อนผมก็ไม่ได้สังเกตเลยว่าญาญ่าเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างณเดชน์เลยนะครับผม ซึ่งญาญ่าเนี่ยนางก็พูดถึงเรื่องราวนี้เหมือนกันนะครับ ในงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ดาราบุปผาฆาตกรรมเนี่ยของ Netflix ที่สยามพารากอน ซึ่งญาญ่าก็พูดกับสื่อดังนี้ครับ น้อยใจแล้ว เพราะอยู่กับณเดชน์เกือบทุกครั้ง แต่ไม่มีใครสังเกตเลย เอาจริงๆนะ ย่าขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยมากเลยนะ แต่ไม่มีใครเห็น ขอทวงนิดนึง ทุกรูปที่ทุกคนบอกว่าเจอณเดชน์ทุกที่นะ ย่าเดินอยู่ข้างหลัง 5 ก้าวนะคะ <laughs> ก็นี่คือสิ่งที่ญาญ่าพูดมานะผม ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่แล้วครับผม ก็เป็นเรื่องขำๆน่ารักๆของญาญ่านะครับ มีอาการงอนแฟนคลับนิดนึง ต่อไปนี้เนี่ย ถ้าไม่อยากให้ญาญ่างอน เวลาใครเจอณเดชน์เนี่ย ก็อย่าลืมสอดส่องกันนะครับว่าญาญ่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆไหม เพราะเดี๋ยวกลัวเธอจะงอนพวกเราหรือว่างอนณเดชน์นะครับผม ส่วนตัวเนี่ย ผมไม่เคยเจอณเดชน์ญาญ่าแบบบังเอิญเลยนะครับ ก็อยากฮิตเหมือนคนอื่นที่แบบเจอณเดชน์ทุกที่เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเจอพวกนางในงานอีเวนต์ตลอด ถ้าผมเจอทั้งสองคนเนี่ย ก็อยากจะแกล้งญาญ่าว่าช่วยถือกล้องถ่ายผมกับณเดชน์หน่อยนะครับผม ก็อยากดูหน้างอนๆของญาญ่ามันนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่น้องเคยบังเอิญเจอณเดชน์ที่ไหนกันบ้างครับผม แบบบังเอิญเจอนะ เป็นไงกันบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ก็ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับณเดชน์ญาญ่าไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมสนับสนุนณเดชน์ญาญ่ากันต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ